เศษ 43 ส่วน 2567 นักสืบตายแล้วเล่ม 8 แรงเอคิมิฮิโกะเซียสตาและนางงิสะที่ได้คุยกับโนเอลต่างรู้สึกได้ถึงความทรงจำที่หายไปถึงความลับของบันทึกแห่งนภา จึงทบทวนความทรงจำเมื่อ2 ปีก่อน ตอนที่เซียสตากำลังหลับไหลอยู่กับเหตุการณ์ที่คิมิฮิโกะต้องทำงานร่วมกับรีโลเด็ดการกบฏของแวมไพร์และการเผชิญหน้ากับวิกฤตอมนุษย์บาปทั้ง7ในเล่มนี้ยังคงความสนุกตื่นเต้นให้ชวนติดตามเช่นเดิม กล่าวถึงเหตุการณ์ที่ข้ามไปจากเล่มก่อนทำให้เราทราบถึงเหตุการณ์และเรื่องราวที่ขาดหายไป ซึ่งมันก็มีความสนุกในตัวของมัน แต่เนื่องจากเป็นการเล่าย้อนอดีต จึงทำให้ความรู้สึกและความสนุกในบางอย่างหดหายไป เพราะเหมือนกับว่าเราได้รู้ตอนจบแล้ว ซึ่งบางอย่างก็เป็นสิ่งที่พอทำใจรับได้ และบางสิ่งก็เป็นสิ่งที่เราไม่ชอบใจ ทำให้ความลุ้นตรงนี้มันหายไป เป็นการลดทอนการมีส่วนร่วมที่ชวนติดตามไปในระดับหนึ่งครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป หลังการก่อการร้ายของบรูโน่ ผู้ปรับประสาน แหล่งข่าว โนเอล เจ้าหน้าที่รัฐบาลสหพันธรัฐ หลานบุญธรรมของบรูโน่ ได้นำสิ่งที่บรูโน่เหลือไว้มาให้กับพวกเซียสตา นางเอก ผู้ปรับประสาน ยอดนักสืบ คิมิสึกะ คิมิฮิโกะ พระเอก ผู้ช่วยนักสืบ กับนักสืบนางินางิสะ นักสืบ ทำให้ทั้งสามตระหนักได้ดีถึงความทรงจำบางอย่างหายไป จึงได้ย้อนเวลากลับไปคิดถึงเรื่องราวเมื่อ2 ปีก่อน ที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นก่อนความทรงจำจะหายไป นางิสะจึงได้บอกงั้นเริ่มต้นที่เรื่องคิมิฮิโกะนอกใจแล้วกัน ทำให้เซียสตาถึงกับเช็ดปืนคาบศิลาทันที2 เดือนหลังจากที่จัดการกับซีดมนุษย์ต้นไม้ เซียสตาเลือกที่จะหลับไปเพราะต้องการหยุดยั้งเมล็ดพันธุ์ของซีดในหัวใจเธอที่อาจจะเติบโตได้ พวกคิมิฮิโกะได้ร่วมงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของไซคาวะ ยุย ไอดอล โดยยุยเลือกที่จะกลับไปทำหน้าที่ในฐานะไอดอลอีกครั้ง ชาว ชาลอต อาริซากะ แอนเดอร์สัน สายลับ เลือกที่จะกลับไปทำงานในฐานะสายลับตามเดิม ส่วนนางงิสะที่รับตำแหน่งยอดนักสืบแทนเซียสตากับรู้สึกว่า เธอได้รับแต่งตั้งด้วยจุดประสงค์บางอย่างที่ยังไม่ทราบสาเหตุ แต่ก็ตั้งใจจะทำงานในฐานะยอดนักสืบอย่างเต็มที่ ก่อนทั้งหมดจะตกลงแยกย้ายกันไปตามทางของตน แต่ยังมีเป้าหมายร่วมกันคือทำให้เซียสตาฟื้นขึ้นมา คิมิฮิโกะอดฉุกใจคิดไปถึงงานฉลองคริสต์มาสกับเซียสตาไม่ได้ ที่เขากลับจากการทำงานพบเซียสตาที่กำลังทานเค้กอย่างอร็ดอร่อย ก่อนเธอจะมอบของขวัญวันคริสต์มาสให้กับเขา แต่คิมิฮิโกะกลับไม่ได้เตรียมของขวัญให้เธอ เขาจึงได้แต่บอกว่าพรุ่งนี้ให้เธอใช้งานเขาได้ตามใจชอบ เซียสตาจึงพูดออกมาว่า นี่นายจะเล่นมุก ตัวฉันนี่แหละคือของขวัญคริสต์มาสงั้นเหรอ ทำเอาเขาพูดอะไรไม่ออกในขณะที่เซียสตาหัวเราะออกมาอย่างชอบใจ คืนวันคริสต์มาสอีฟคิมิฮิโกะมาเยี่ยมเซียสตาที่นอนหลับอยู่โรงพยาบาล แต่พอเขากำลังจะกลับได้เดินลงไปจากชั้น3กับปรากฏว่าติดอยู่ในชั้น3เหมือนเดิม จึงตัดสินใจวิ่งขึ้นไปด้านบนและวิ่งต่อไปราวจะกระโดดลงไปจากดาดฟ้าโดยไม่รู้ตัว ก่อนจะได้รับการช่วยเหลือจากริว รีโลเดตผู้ปรับประสาน สาวน้อยเวทมนต์ โดยริวได้ให้คิมิฮิโกะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอช่วยในการจัดการกับขบวนราตรีร้อยอสูรที่เป็นภารกิจของเธอในยามนี้เป็นการตอบแทนบุญคุณ ซึ่งเขาก็รับปาก เพราะเธอต้องใช้เขาที่เป็นจุดเอกทัศน์ในการทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น วันที่ 25 นางิสะได้ชวนคิมิฮิโกะมาเดทเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างนักสืบกับคู่หู ทำให้มีการพูดคุยกันจนเธอรู้ว่า คิมิฮิโกะไม่ได้ชอบทานขนมหวานยกเว้นเวลาอยู่กับเซียสตาก่อนจะไปเล่นโบลิ่งกันจึงรู้ว่าคิมิฮิโกะมีความสามารถทางด้านกีฬามากกว่าที่เธอคิดไว้ ระหว่างนั้นคิมิฮิโกะได้ชมนางิสะว่าสวย ซึ่งเธอก็รอคอยคำพูดนี้ก่อนจะพูดว่าถึงแม้เธอจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาแต่ก็อยากให้เขามาเป็นผู้ช่วยเธอในฐานะยอดนักสืบพร้อมทั้งยื่นมือออกมาซึ่งคิมิฮิโกะก็จับมือเธอพร้อมทั้งตอบรับคำชวน แต่นางิสะที่คิดจะพูดอะไรออกมากับเปลี่ยนใจไม่พูดออกมาแทนเพราะถ้าพูดอะไรออกไปตอนนี้จะถือว่าไม่แฟร์ทำให้คิมิฮิโกะเกิดความสงสัยก่อนกลับริวได้ปรากฏตัวมาพร้อมทั้งลากคิมิฮิโกะไปทำงานในฐานะสัตว์เลี้ยง สร้างความตกใจให้กับนางิสะเป็นอย่างยิ่งแต่เธอยังไม่ทันได้ถามอะไรทั้งสองก็จากไปแล้วคิมิฮิโกะช่วยรินจัดการกับตุ๊กตาไล่ฝนโดยริวเพียงแค่ใช้คิมิฮิโกะล่อมันออกมาเท่านั้น ก่อนริวจะพุ่งเข้าไปจัดการกับมันทันทีโดยไม่สนใจอะไรแม้กระทั่งความกลัวที่มันสร้างขึ้นมาโจมตีจิตใจผู้คนก็แทบไม่ยอมแสดงออกมาให้เขาเห็นคิมิฮิโกะที่เห็นเธอกระโดดออกไปโจมตีใส่มัน จึงชมเชยเธอถึงแรงขาที่ยอดเยี่ยม ริวจึงตอบว่าแหงอยู่แล้ว เพราะริวเคยเป็นนักกีฬาค้ำถ่อมาก่อน รุ่งขึ้นนางิสะมาหาคิมิฮิโกะที่ห้องแต่เช้ากับพบริวอยู่ด้วย จึงสงสัยว่าเธอค้างที่นี่หรือเปล่า ก่อนมีอา วิทล็อก ผู้ปรับประสาน มิโกะ จะวิดีโอคอลมาบอกถึงงานของนางิสะในฐานะยอดนักสืบ คือให้ป้องกันการก่อกบฏของแวมไพร์ที่อาจเกี่ยวข้องกับสกาเลตผู้ปรับประสาน แวมไพร์จึงทราบว่า สกาเลตเคยรับหน้าที่ในการสังหารเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ของตนเอง ส่วนอาแซน ผู้ปรับประสาน จอมโจร ที่เคยขโมยพระคัมภีร์กับไม่ถูกตีตราว่า เป็นศัตรูของโลก 4 ปีก่อน ริวที่ยังเป็นนักกีฬาค้ำถ่อได้พบกับเฟรยาที่เป็นคู่แข่งกัน ก่อนเฟรยาจะเข้ามาสนิทด้วยทำให้นั่นเป็นครั้งแรกของวันที่ริวยิ้มออกมา คิมิฮิโกะที่มาเยี่ยมเซียสตาได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้เธอฟัง แม้เธอจะหลับอยู่ก็ตามแต่นอเชล แอนดรอยที่มีใบหน้าเหมือนเซียสตาที่ได้ยินจึงเตือนว่าการพยายามโอบอุ้มทุกสิ่งอาจกลายเป็นเหตุทำให้สิ่งสำคัญหลุดล่วงไปจากสองมือได้ วันต่อมาขณะนัดเจอคิมิฮิโกะนางิสะได้แนะนำโองามิรักษาการผู้ช่วยนักสืบที่ทางรัฐบาลสหพันธรัฐส่งมาให้ ทำให้คิมิฮิโกะช็อกจนตกใจที่เหมือนถูกนอกใจ ริวได้บอกว่าคนที่สร้างแวมไพร์ขึ้นมาคือนักประดิษฐ์ในอดีต ส่วนสตีเฟนผู้ปรับประสาน นักประดิษฐ์ ก็ได้มอบปีกที่พรางตัวให้กับสกาเลตเท่านั้น เพื่อเป็นข้อมูลให้กับนางิสะในการแลกกับคิมิฮิโกะออกไปทำงานให้กับเธอ ระหว่างลาดตระเวนริวได้ชวนคิมิฮิโกะวิ่งไปสนามกีฬาจนเขาหมดแรง ก่อนเธอจะเอาน้ำมาให้ริวยังเล่าให้ฟังถึงการที่เธอมาเป็นสาวน้อยเวทมนต์ เพราะต้องการล้างแค้นอมนุษย์สุดชั่วหนึ่งในบาป7ประการ codename ตะกละที่กินเฟรยาไปเรื่องการเปลี่ยนชื่อจากจอมเวทเป็นสาวน้อยเวทมนต์และมี codename ว่ารีโลเดต เป็นเพราะเฟรยาชอบดูแอนิเมชันสาวน้อยเวทมนต์รีโลเดตริวยื่นมือมาแล้วขอให้คิมิฮิโกะช่วยเหลือ แต่คิมิฮิโกะที่นึกถึงคำพูดของนอเชลกับรู้สึกลังเลขึ้นมา ก่อนริวจะมีอาการผิดปกติจนสลบไปแล้วมีรถพยาบาลมารับเธอไปอย่างรวดเร็วทำให้คิมิฮิโกะต้องตามไปด้วยคิมิฮิโกะได้พบกับดรักมาที่เป็นหมอเถื่อนที่รับรักษาริวต่อจากสตีเฟน แต่ดรักมากับไม่ยอมบอกอาการของริวให้เขาทราบ ก่อนนางิสะจะปรากฏตัวออกมาและบอกว่า ดรักมาคือหมอที่ร่วมมือกับซีดในการทดลองกับพวกเธอบนเกาะดรักมาจึงบอกว่าพลังของนางิสะคือลำคอทำให้สามารถใช้วาจาสิทธิ์ได้และดรักมาได้สำนึกผิดในสิ่งที่เคยทำเพราะอยากเข้าใกล้การเป็นนักประดิษฐ์ คิมิฮิโกะจึงได้พูดว่าเขาไม่มีทางแย่งชิงอะไรไปจากใครได้หมดทุกสิ่งทำให้นางิสะดีใจที่เขาโกรธแทนพวกเธอนางิสะจึงขอให้รักมาใช้วิชาแพทย์ช่วยเหลือผู้คนแทนระหว่างคิมิฮิโกะกับนางิสะกำลังกลับได้พบคาเซ ฟูบิผู้ประสานนักลอบสังหารเรียกให้ขึ้นรถก่อนพาไปพบหัวหน้าขบวนราตรีร้อยอสูรเทนงูขาวที่ปรากฏตัวมาทำให้ทั้งสองต้องไปเผชิญหน้ากับเทนงูขาว แต่เทนงูขาวกับพูดอะไรออกมาซึ่งมีแต่นางงิสะที่ฟังเข้าใจจากความสามารถวาจาสิทธิ์ของเธอมันต้องการเป็นทูตแจ้งเตือนถึงภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่มาจากนอกโลกคนที่จะหยุดได้มีเพียงแต่ผู้ที่อยู่ในตำแหน่งตรงข้าม แต่ก่อนจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ฟูบิได้ร้องเตือนให้ทั้งสองรีบหนีเร็วก่อนตะกละจะปรากฏตัวมาสังหารเทนงูขาวและกินมันคิมิฮิโกะกับนางิสะจึงรีบหนีทันทีพอตะกละกินเทนงูขาวเสร็จจึงมาตามล่าทั้งสอง ก่อนโองามิจะมาช่วยเหลือพร้อมกับเคียวขนาดใหญ่เพราะโองามิคือเพื่อนของเพชฌฆาตผู้ปรับประสานที่โดนตะกละสังหารไปเขาจึงกลับมาในฐานะผู้ล้างแค้นริวที่ฟื้นขึ้นมาก็ได้เข้ามาต่อสู้ด้วยอีกคนในขณะที่ริวกำลังจะจัดการกับตะกละได้สกาเลตได้โผล่มาช่วยพาตะกละหนีไปโองามิได้บอกว่าการที่บาปทั้งเจ็ดได้ถูกถอดชื่อจากศัตรูของโลกเพราะราคาเกียจคร้านและโทสะได้ถูกจอมโจรสังหารไป ทำให้จอมโจรเพียงถูกขังจากการขโมยพระคัมภีร์เท่านั้นส่วนริวยังคงอยากที่จะฆ่าตะกละเพื่อล้างแค้นและไม่ยอมให้ใครมาตัดหน้าจึงปฏิเสธคิมิฮิโกะที่ปฏิเสธจับมือเธอ เพราะเรื่องขบวนราตรีร้อยอสูรได้จบลงแล้วหลังการตายของเทนงูขาวก่อนจะเดินผ่านนางิสะไปด้วยใบหน้าที่เศร้าสร้อยสกาเลตได้มาหาริวและบอกว่าการช่วยตะกละไว้จะเป็นการดีกับเธอมากกว่า7 วันต่อมาคิมิฮิโกะได้รับการติดต่อจากไอดอนเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลสหพันธรัฐได้บอกว่า มีคนของรัฐบาลสหพันธรัฐคิดจะกำจัดเขาในฐานะจุดเอกทัศน์เธอยังบอกอีกว่าถ้าเขาไม่อยากถูกดึงมาเกี่ยวข้องกับการแย่งบันทึกแห่งนภาให้เลิกใช้ชีวิตในฐานะจุดเอกทัศน์ของโลก ทำให้เขาคาดเดาได้ถึงการที่รัฐบาลสหพันธรัฐให้นางิสะเป็นยอดนักสืบเพื่อจับตาดูเขาคิมิฮิโกะจึงบอกว่าอย่าดูถูกนางิสะเกินไปนักคิมิฮิโกะได้คุยโทรศัพท์กับชาวได้เตือนว่า ทำไมต้องมานั่งคิดว่ากลุ้มเรื่องไหนให้ความสำคัญกับเรื่องไหนไม่มีข้อกำหนดหน่อยว่าเราสามารถกลุ้มได้คนละเรื่อง ให้ความสำคัญได้คนละอย่างทุกอย่างมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดขึ้นอยู่กับเวลาและสถานการณ์ ยิ่งมีสิ่งสำคัญมากเท่าไหร่และหากต้องปกป้องสิ่งเหล่านั้นเราต้องเลือกย่อมเป็นธรรมดาก่อนที่เขาจะไปดูไลฟ์ของยุยต่อเหมือนกับรู้สึกถึงยุยได้บอกกับเขาว่าไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนฉันจะร้องเพลงเพื่อคุณ ผู้แบกสิ่งสำคัญมากมายไว้บนบ่าก่อนนางงิสะจะมาบอกมีเรื่องเกิดขึ้นกับเซียสตาที่โรงพยาบาลพอคิมิฮิโกะมาถึงโรงพยาบาลพบว่าหัวใจของเซียสตาเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุสตีเฟนที่มาตรวจกับไม่พบอะไร นางงิสะเดาว่าการที่เซียสตาหัวใจเต้นแรงเป็นเพราะต้องการเรียกสตีเฟนให้มาพบพวกเธอทำให้คิมิฮิโกะทราบว่าเซียสตาที่กำลังหลับอยู่ได้ยินสิ่งที่เขาพูดตลอดจึงรู้สึกอายขึ้นมาสตีเฟนได้พาพวกคิมิฮิโกะลงไปชั้นใต้ดินของโรงพยาบาลเพื่อจะนั่งรถรางใต้ดิน คิมิฮิโกะถามสตีเฟนที่เป็นผู้ดึงริวมาเป็นผู้ปรับประสานถึงอาการป่วยของเธอเขาจึงบอกว่าริวเป็นมะเร็งทางจิตใจที่ไร้อารมณ์ทางความรู้สึกเธอมีทางออกโดยใช้ชีวิตเพื่อผดุงความถูกต้อง เธอจะกินยาออกฤทธิ์ขจัดความรู้สึกเจ็บปวดในการต่อสู้ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เธอต้องการก่อนอมนุษย์โลภะจะบุกมาสตีเฟนจึงให้คิมิฮิโกะกับนางิสะหนีไปแล้วรับมือกับโลภะเอง ริวอยู่กับเฟรยาที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยพลังของสกาเลตจาก DNA ที่มีอยู่ในร่างตะกละแต่เฟรยาที่ยึดติดอยู่กับสัญชาตญาณสุดท้ายกับเอาแต่มองดูท้องฟ้าจนอมนุษย์อัตตาได้บุกมาทำให้ริวต้องต่อสู้กับอัตตา เพื่อปกป้องเฟรยาคิมิฮิโกะกับนางิสะที่ทราบตำแหน่งของริวจึงมุ่งหน้าไปหาแต่ระหว่างทางกับพบคนตายที่สกาเลตคืนชีพขึ้นมากำลังมุ่งหน้าไปรัฐสภา นางิสะที่ต้องหยุดยั้งการก่อกบฏของแวมไพร์ในฐานะยอดนักสืบ จึงต้องมุ่งหน้าไปหาสกาเลตแทน แต่กลับพบถึงอมนุษย์ริษยามาขวางทางไว้ โองามิจึงเข้ามาต่อสู้กับริษยาแทน คิมิฮิโกะที่มือข้างหนึ่งจับมือเซียสตาและอีกมือจับนางิสะไว้ จนไม่เหลือมืออีกแล้ว แต่มืออีกข้างของนางิสะยังว่างอยู่ เธอสามารถช่วยเหลือริวได้ จึงอยากให้นางิสะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือริวแทน ซึ่งเธอก็ตกลงคิมิฮิโกะกับนางิสะได้พบสกาเลต นางิสะได้ถามถึงสาเหตุที่สกาเลตสังหารเผ่าพันธุ์ตนเองตามคำสั่งของรัฐบาลสหพันธรัฐ แต่สกาเลตกลับบอกให้เธอหาคำตอบเองก่อนจากไป ด้านริวที่สามารถจัดการกับอัตตาได้ แต่อยู่ๆตะกละก็ได้โผล่ขึ้นมา แต่ในขณะที่กำลังเผชิญหน้ากับตะกละ อัตตาที่ยังไม่ตายกลับฟื้นขึ้นมาทำให้พวกเธอตกอยู่ในวงล้อมของอมนุษย์ทั้งสองตนก่อนฟูบิจะใช้ลวดตัดคออัตตาให้ ริวจึงฝากเฟรยาให้ฟูบิดูแลเพื่อเข้าต่อสู้กับตะกละ แต่ตะกละกลับมุ่งหน้าไปหาอัตตาและกินมันแทน จนมันกลายเป็นปีศาจคล้ายแมลงวันขนาดยักษ์ ริวเข้าต่อสู้ก่อนถูกมันโจมตีใส่จนได้รับบาดเจ็บสาหัสสลบไป ริวที่สลบได้ฝันถึงเฟรยาที่มาปลุก ก่อนที่เธอจะรู้สึกตัวแล้วพบว่ากำลังโดนใครบางคนแบกขึ้นหลังก้าวเดินออกไปอยู่ พอคิมิฮิโกะมาถึงกับพบคราบเลือดของริวทำให้ตกใจและกลัวว่าเธอจะเสียชีวิต แต่นางิสะที่เห็นเพียงรอยเลือดก็ให้กำลังใจเขา ก่อนจะเห็นตะกละกำลังบุกโจมตีเมือง โดยมีฟูบิกับโองามิพยายามขัดขวางอยู่ ฟูบิไม่สามารถขอให้ยิงมิสไซล์ได้เนื่องจากอยู่ในเมือง คิมิฮิโกะจึงเสนอให้ล่อตะกละไปที่สนามกีฬาที่เขาเคยไปกับริว เพราะที่นั่นไม่มีผู้คนนางิสะจึงอาสาเป็นตัวล่อเพราะทราบดีว่าตะกละต้องการ DNA ของเธอที่ได้มาจากซีด พอคิมิฮิโกะไปที่สนามกีฬาเขาได้พบริวที่ได้รับบาดเจ็บ เพราะเฟรยาแบกเธอมาที่นี่เขาจึงนำยาสุดยอดที่สตีเฟนมอบให้รินละทานทำให้ริวมีพลังเพิ่มขึ้นและไม่รู้สึกเจ็บปวด ริวได้ขอให้คิมิฮิโกะไปเอาไม้ค้ำถ่อมาให้ ส่วนฟูบิกับโองามิกำลังถ่วงเวลาเพื่อซื้อเวลาให้นางิสะหนีอยู่เฟรยาได้กระโดดค้ำถ่อขึ้นไปคนแรกเพื่อให้ตะกละเงยหน้ามอง ส่วนริวก็ได้กระโดดเป็นคนที่สอง ก่อนใช้ไม้เท้าเวทมนต์พุ่งโจมตีลงไปยังลำคอของตะกละที่เงยขึ้นจนกำจัดมันได้ หลังจบการต่อสู้ร่างกายของริวที่ได้รับบาดเจ็บหนักจนขาทั้งสองข้างไม่สามารถเดินได้อีกคิมิฮิโกะได้มาพบเธอริวจึงได้บอกว่า สตีเฟนเคยเสนอขาเทียมให้กับเธอ แต่เธอไม่เอาเพราะขาคู่นี้คือชีวิตและความฝันของเธอกับเฟรยาที่ตอนนี้หลับไหลลงไปแล้ว คิมิฮิโกะจึงได้ขอให้ริวมาร่วมมือในการหยุดยั้งสกาเลตด้วยกัน ซึ่งเธอก็ตกลง ปัจจุบันพวกคิมิฮิโกะที่กำลังพูดคุยกัน ทำให้เขาจดจำได้ถึงบันทึกแห่งนภา จุดเอกทัศน์และจอมโจรที่ถูกลืมไป จากการที่เขาสัมผัสถึงสิ่งที่บรูโน่ทิ้งไว้ เซียสตาจึงชวนทุกคนออกเดินทางเพื่อไขถึงความลับของโลกให้กระจ่าง คิมิฮิโกะที่เบื่อชีวิตธรรมดาธรรมดาก็ตกลง นางิสะก็เอาด้วยอีกคนเพราะเธอเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานนักสืบพิเศษหนึ่งคิมิฮิโกะที่เห็นนางิสะถือมีดสลับกับส้อม ดื่มน้ำบ่อยๆเข้าห้องน้ำทุก5 นาทีเขาจึงพูดออกไปว่าต่างหูที่ให้ไป ไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งอะไรนะ นางิสะจึงบอกว่าซื้อของขวัญให้ผู้หญิงวันคริสต์มาสแต่บอกว่าไม่มีอะไรเนี่ยนะ เอาเถอะจริงๆก็รู้อยู่แล้วว่าแค่ลมเพลมพัดนึกอยากซื้อให้ขึ้นมา ก่อนเธอจะยิ้มเล็กน้อยแล้วบอกว่า เอาเป็นว่าฉันรับไว้ด้วยความยินดีแล้วกัน เขาจึงบอกว่าเทียบกับเมื่อก่อนปากตรงกับใจขึ้นเยอะเลยนะ นางงิสะพูดต่อว่าไม่อยากโดนแท่นกบาลก็อย่าพูดมาก พลางใช้ส้นสูงกระแทกหน้าแข้งจนคิมิฮิโกะบอกว่านิสัยขี้โมโหนี่คงเส้นคงวาด้วยหรือเปล่า เธอจึงบอกว่าจริงๆแล้วก็มีเวลาที่ฉันโกรธแต่ไม่โกรธอยู่เหมือนกันนะ เมื่อเขาไม่เข้าใจเธอจึงบอกว่า บางครั้งฉันรู้สึกดีใจก็แสดงออกมาด้วยรูปแบบอาการโกรธ พูดง่ายๆคือบางครั้งก็ปากไม่ตรงกับใจ คิมิฮิโกะจึงพูดว่า ปากร้ายใจดีรุ่นคลาสสิก อย่ามาสรุปมั่วซั่วแบบนั้นเชียว นางงิสะพูดจบก็ฟาดฝ่ามือใส่เขาเต็มแรง พิเศษสองพอคิมิฮิโกะที่ voice chat กับมีอาพูดธุระจบ มีอาจึงเปิดคลิปที่เคยคุยกับเซียสตาระหว่างเล่นเกมให้ดู ได้มีการพูดถึงคิมิฮิโกะมีอาพูดว่า คนอะไรโชคร้ายได้ตลอด ต้องดูแลให้ประจำปั้มปั้มเป๋อเป๋อเป็นบางครั้งจริงจังกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง พูดจามะนาวไม่มีน้ำเอะอะก็ถอนใจแต่ทำใจดูดายไม่ลง พอเซียสตาตอบรับกลับไปมีอาจึงพูดต่อไปว่า เพราะอย่างนี้รุ่นพี่ก็เลยชอบเขา ถูกไหมคะ แต่เซียสต้ากับแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินแล้วจัดการศัตรูจนตายหมดก่อนพูดว่า วันนี้ก็สนุกมากเลย มีอาจึงบอกว่า ตอนแรกนึกว่ารุ่นพี่จะเสียท่าเพราะหวั่นไหวไปชั่วแวบเสียแล้ว เซียสต้าตอบกลับมาว่า ก็มีอาพูดอะไรไม่เข้าท่า อ้าวสรุปว่าเมื่อกี้ได้ยินเหรอ ก่อนที่ไฟล์วิดีโอจะจบลงโดยที่คิมิฮิโกะไม่รู้จะตอบโต้ยังไง แต่ก็ดีใจที่ได้ยินเสียงเซียสต้าที่ไม่ได้ยินมานาน พิเศษ3เซียสต้าที่ได้สิทธิ์ใช้งานคิมิฮิโกะตามใจชอบหนึ่งวันแทนของขวัญเธอได้ขอให้เขาชงชาฝรั่งให้หลังจากตื่นนอนตอนเช้า ถ้าตื่นสายต้องปลุกด้วยหลังกินข้าวเช้าเสร็จก็ทำงานต้องเปิดโทรทัศน์ระหว่างทำงาน เล่นเกมตอนพัก ตอนกลางคืนอากาศดีแล้วออกไปทานอาหารนอกบ้านกัน คิมิฮิโกะจึงบอกว่า เท่าที่ฟังไม่เห็นจะแตกต่างจากชีวิตที่ผ่านมาในแต่ละวันเลยนี่ เซียสต้าจึงตอบว่า แบบนี้แหละดีแล้ว นายทำในสิ่งที่ฉันปรารถนาอยู่ทุกวันแล้ว